มีอยู่ห้าประการ เพื่อนว่าในหลักง่ายง่ายใหญ่หนึ่ง เมื่อท่านเลี้ยงเรามา เราก็เลี้ยงท่านตอบ เลี้ยงกายให้อิ่มเลี้ยงใจให้อุ่นเทิดทูนบูชาดูแลรักษาพูดว่าม้วนม้วนได้พอตะหยก เมื่อท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ แต่บ้านเชียงเอิ้นเขาบวางสันแต่ก็ว่าเมื่อท่านเลี้ยงเรามาให้ท่านเลี้ยงลูกเราต่อ น่าใหญ่เนาะ หากลูกต้องตาลหากหลานต้องเขาเมียนขี่ลูกก็บอกมาเมียนขี่หลานอีก บ่แล้วบ่จบบ่สิ้นเด้ กงกรรมกงเกียน เมื่อท่านเลี้ยงเรามาเราก็ท่านตอบ บางคนเนี่ยพ่อแม่อยู่ไม่ดูแลพ่อแม่แก่ไม่ประคับประคอง บางคนเนี่ยโยมเอ้ยหาเวลามากราบพ่อกราบแม่ไม่มีแต่มากราบศพครั้งเดียวก็นี่ บางคนอาหารอร่อยอร่อยไม่เคยซื้อให้ท่านกินขอโทษบางคนกับแกล้มในวงเหล้าดีกว่ากับข้าวพ่อแม่อยู่บ้าน แม่นบ่ยาย พวงมาไล่ดอกมะลิก็มีเงินซื้อมาไหว ปัญญามพ่อแม่ต้านแบกพวกหลีสามพันขึ้นมา เมื่อพอตีนแม่บ่เคยล้างจ้าเถื่อแต่มือลูกตีนลูกบักลาก็เลยยังมาลูกมาล้างมือก็ลูกมาล้างมือก็ลา แม่ก็ล้างตีนให้ล้างมือให้แต่มือพอตีนแม่บ่เคยล้างจ้าเถื่อบัดที่มาล้างมันมาล้างหน้าศพทีเดียวก็มี ล้างหน้าศพมันก็ไปเอามือลูกแล้วเอาเช็ดลงมาฉีดใส่ดัง ยอม ไผเลี้ยงพอลำบากไผเลี้ยงพอวาลำบากคนนั้นคิดผิดใครว่าเลี้ยงแม่มันรำคาญคิดไม่ถูกถึงเราจะให้เงินเป็นล้านให้บ้านเป็นหลังก็ยังตอบบุญแทนคุณพ่อแม่ไม่ได้ บางคนเลี้ยงพ่อแม่เฒ่าๆรำคาญจะมันยังซ่าสร้างมัน โยมมีที่บ้านอาตมานี่อาตมาเกิดที่บ้านหลวงพ่อหน่อยตำบลกระเหลืองอุทุมพรนี่ยาย มีอยู่นายหนึ่งผู้หญิงเลี้ยงแม่ก็พอว่าบ่มวนอีผากโอ้ขอโทษ ขอตอนคำพูดอีผากขอโทษขอตอนคำพูดว่าบ่มวน แม่ก็แก่พ่อก็แก่ เวลาเอิ้นพ่อเอิ้นแม่กินข้าวกินข้าว ยางเอาไว้ไปหยังเขาจะเมียนถวยเขาจะไปทำงานจะมันซ่าสร้างมันนี่บ่ถือได้ยาย โยม พ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่ย่างไว้แค่ไหนนะยายเนาะ ให้คิดเห็นเจ้าของตอนเราเกิดมาใหม่ๆเป็นเด็กทารกนี่ ตอนเราเกิดมาใหม่ๆเราเดินยังไม่เป็นนี่ พ่อจับแขนซ้ายแม่ใบแขนขวาผ้าลูกยางเลยเนาะแต่ก่อนมันไม่รถได้เนาะรถหน่อยๆที่มันยางก็มีไม่แต่ผ้าลูกยางพอจับแขนซ้ายแม่ใบแขนขวายางลูกยางยางลูกยางยางแล้วแค่ว่ายางเอาไว้แล้วแค่ว่าบ่บ่แค่ว่า โถขาลูกโถขาโถขาลูกยางโถ บาดนีบอกได้เกิดมาบัดนี้อายุขวบขวบมันยางมาทั้งเป็นมันโอ้นตื่นจากที่หาไปเอาไปแก้น้ำหมอกอยู่พุ่น ไปแก้น้ำหมอก แล้วแค่ว่ายางเอาไว้แล้วแค่ว่าบ่เคย แต่ไอ้นั่นน่ะเป็นบังคับยางเอาไว้ไม่ยัง โยม ดูต่อมาพ่อแม่ตาย พ่อก็ตายแม่ก็จาก เอาอัฐิเอากระดูกพ่อกระดูกแม่ไปใส่ถาดไว้ เมื่อนั้นบุญเขาสาก บุญเดือนสิบ เฮ็ดบุญนำญาติพี่น้อง อาตมาก็เลยสังเกตเบิ่ง เอากระดูกพ่อกระดูกแม่ไปใส่เป็นถาดแต่งพระเวียนไปไว้หน้าธาตุ ตอนพ่อแม่พระท่านตายมันเอิ้นมากินเขาเอาไว้เป็นหยังมันว่าบัดพ่อแม่ตายบัดเอิ้นม้วนม้วนใหญ่ เอาพระเวียนตั้งปึ๊บเอาเทียนจุดขึ้นจุดธูปขึ้นมันวางไหนหัวบ่ มากินเขา เราอยู่ใส่ เป็นกับเบะ เราอยู่ใส่คือกินหอดเจ้า กับเขาเสียก็ซื้อมาให้เจ้ากิน เราก็อยากถีบจะถามด้วยตัว ตอนพ่อแม่อยู่เอิ้นบ่ดีถ้าเป็นผีเอิ้นม้วนม้วน เออพอเยมาเยบ้านจังเอิ้นขยากให้ลูกเอิ้นม้วนแล้วพอตาย ยามบ่ตั้งใต้มันด่าเอาด่าเอาบ่ตั้งใต้มันเอิ้นม้วนม้วน เนาะใหญ่เนาะบางคนยามพ่อแม่กินข้าวได้ใส่เงินเป็น อาหารแซ่บๆบ่ซื้อกินจักเทื่อปัดพ่อแม่พ่อแม่ตายไปทำสังฆทาน มาหยังล่ะไม่ออกไม่เห็นสังฆทานน้ำพอติ พอมากินต้มป้าก็เลยต้มป้าไม่พอเออต้มไม่อีกเลยตัว นี่เราตอนท่านอยู่ไม่หาท่านกินตอนท่านเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ยาก บางคนพ่อแม่ไข่ติดเตียง โยมสังเกตดูบางคนพ่อแม่แก่นี่ เดินช้าไปไม่สะดวกลูกก็ยังไม่อยากจะจับเลย ก็อยากประคองบางคนหนักไปกว่านั้นล้มหมอนนอนเสือไข้ติดเตียง บ่อยากเมียนเลยโยมถ้าใครบอกว่าลำบากคนนั้นคิดผิด โยมอยู่ที่บ้านป่าบากตำบลหนองชุนโทนปลางกูตมาประเทศ ยายคนนั้นแกเลี้ยงแม่แม่ไข้ติดเตียงอยู่เจ็ดปีแม่ไข้ติดเตียงอยู่เจ็ดปี ท่านไม่เคยบ่นว่าลำบากเลย โยมถ้าคนไหนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แก่ๆที่ไข้ติดเตียงหรือไปไม่ค่อยสะดวกว่าลำบากให้โยมนั่งหลับตา หรือโยมไม่หลับตาก็ช่างให้โยมไปดูลูกเด็กที่เกิดมาใหม่ๆลูกใครก็ได้หลานใครก็ตามตอนเกิดมาใหม่ๆนี่โยม เด็กหน่อยทารกเด็กทารกที่นอนแบบเบาะ และโยมก็นึกเห็นภาพเด็กทารกนอนในเบาะ แล้วก็มองไปที่คนแก่ไข้ติดเตียง และโยมก็เปรียบเทียบว่าระหว่างเด็กทารกที่นอนในเบาะคนแก่ที่ไข้ติดเตียงโยมว่าเหมือนกันไหม เหมือนกันโดยสภาวะแต่แตกต่างที่รูปร่าง รูปร่างอาจจะแตกต่างกันรูปร่างทารก รูปร่างคนแก่แต่สภาวะเหมือนกัน อยากเหี่ยวก็เหี่ยวอยากขี่ก็ขี่เล็กหน่อยแม่นบ่ยาย แต่ว่าย่ามพ่อแม่สิอุ้มลูกกินเขา ไปโจมลูกในอูโจมลูกในเบาะเอามือห้องหัวเอามือห้องก้นโอ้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 ย่านแต่ลูกเจ็บนะยายเนาะโอ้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 มันกินข้าวกลามกินข้าวย่านแต่ลูกเจ็บ แต่บางคนพ่อแม่ไข่ติดเตียงมันสิเปลี่ยนผ้า มันว่าโอ้โอ้โอ้มันว่าบ่ นางมาพี่นางมาพี่ฉันก็จะเปลี่ยนผ้าไหมนี่ มันด่า พ่อแม่เลี้ยงลูกรอวันโต แต่ลูกเลี้ยงแม่รอวันตาย ทำไมเป็นอย่างนั้นโยม แต่ก่อนไม่มีเงินธกสแล้วก็รอเงินประกันตายแล้วตายเลยแต่เสมอตายได้เงิน มันมีอยู่แถวบ้านตะมาบอกกันผู้หญิงสองคนบอกกันมึงมาอย่างเราเว้ยกูมาธกสติกูมาเอาเงินเงินนี่หยังพอกูตายมึงได้หลายมาไหนกูได้สี่แสนกว่าเออของมึงแค่นี้ดอกของกูบ่ทันตายอยู่ พอกูบ่ทันตายบ่นี่ก็ต้องทำหน้าที่โยม ท่านอยู่ก็เลี้ยงกาย ตายเลี้ยงวิญญาณเจ็บไข้รักษาจากลาแล้วก็ทำบุญนี่คือหน้าที่ข้อแรกเมื่อท่านเลี้ยงเรามาเราก็เลี้ยงท่านตอบ ข้อที่สองช่วยแบ่งเบาภาระซอยมือใส่ตีน เพราะพ่อแม่ช่วยเรามาก่อนอาตมามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าโยมแม่หอมนี่อาบน้ำให้ลูกทั้งเจ็ดคน ชำระร่างกายให้ลูกทั้งเจ็ดคน เมียนขี้เมียนเหี่ยวทั้งเจ็ดคนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นบ่ยาย ซักผ้าอ้อมให้ลูกทั้งเจ็ดคนซักเสื้อผ้าให้ทั้งเจ็ดคน นี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอาตมาไม่มั่นใจว่าลูกเจ็ดคนนั้นซักผ้าถุงให้แม่ทั้งเจ็ดคนไหมอาจจะไม่ยังไม่มั่นใจ แม่นบ่ยาย อันนี้ไม่ผิดโยมแม่หอมซักผ้าอ้อมให้ลูกทั้งหกคนทั้งเจ็ดคน อาบน้ำท่าแป้งเตโตเมียนขี่เมียนเหี่ยวทั้งเจ็ดคนพอคือกันแต่ถามว่าลูกเคยซักกางเกงให้พ่อบ้างไหมลูกซักผ้าถุงให้แม่ทั้งเจ็ดคนไหมอาจจะเป็นบางคนหรือทุกคนก็สาธุ ไม่ทุกคนก็ไม่ได้ว่าแต่ให้โยมเปรียบเทียบว่าเหมือนอาตมาพูดไหมว่าผ้าอ้อมลูกเสื้อลูกซักให้ทุกวัน มันขี่มันเหี่ยวใส่ผ้าอ้อมนั่นเนาะซักให้เสมอเสมอแต่สินแม่บางคนมันเคยซักจ้าเถื่อก็เลยทำหน้าที่ที่ไม่ถูก แม่นบ่ยาย ลูกผู้หญิงบางคนลูกผู้หญิงบางคนนี่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงลูกแม่หอมนะพูดกว้างๆทั่วไปเลยลูกผู้หญิงบางคนไม่เคยซักกางเกงให้พ่อแต่ว่าซักกางเกงให้ผัว ลูกผู้ชายบางคนไม่เคยซักผ้าถุงให้แม่แต่มันซักสินให้เมียไม่ได้ว่าผู้ใดถือไพ่กระซังมัน <laughs> ไม่ผิดยอมไม่ผิดสามีจะซักผ้าถุงให้ภรรยาไม่ใช่เรื่องเสียหายเราอยู่ด้วยกันผัวซักสินให้เมียไม่ได้ผิดได้เขาอยู่ด้วยกันผัวเมียกันแม่บ้านไม่สบายแม่บ้านมีธุระแม่บ้านไม่สบายผัวก็ทำได้ซักเสื้อซักผ้าชั้นนอกชั้นในเราทำได้หมดไม่ผิด ผู้หญิงเราก็ทำหน้าที่แม่บ้านก็ถูกต้องแล้วซักกางเกงให้ผัวทำงานบ้านก็ไม่ได้ผิดไม่ได้เสียหายอะไรเลยแต่ว่าเราเคยมองย้อนกลับไปว่าตอนที่เรายังมีชีวิตที่ยังไม่มีครอบครัวดำเนินชีวิตอยู่กับพ่อแม่เราเคยทำให้ท่านบ้างไหมก็คิดเอาก็เท่านั้น เรียกว่าช่วยแบ่งเบาภาระอย่าเพิ่มภาระให้ต้องทำงานหนักคนทุกวันนี้ไม่ได้แบ่งเบาภาระกลับมาเพิ่มภาระ ใหญ่ ส่วนมือแทนที่สิพ่อแม่ซ้อมแห้งบ่แมนได้บัด อยู่บ้านอาตมาคือกันนั่นละ ที่หมอหนึ่งมาทำงานกรุงเทพได้เงินเดือนหลายหักพอ หักหัก หักพอบัด หักพอจะไหนจะไปซื้องัวไม่พอเลี้ยงหาโต พออายุเจ็ดสิบแปดปีพอเฒ่ามาซื้องัวไม่ให้เลี้ยงหักพอคือคุยเลยกูหักพอกูซื้องัวเลี้ยงกูด่า อันพ่อน่ะสิใต้น้ำงัวที่ตื่นมาเช้าบัดยานั่นก้นงัว งัวขวมกันแท้ไว้ขวมกันแท้ไว้แต่ของไพ่ห่อเขาไปยื่นคำต้นยุค่าอยู่ เป็นเมื่อยเป็นยางยางประทัดงัวนะยาย นี่ก็ไม่ถูกต้องต้องให้ท่านแบ่งเบาภาระ ใครพ่ออยู่แม่อยู่ให้พ่อแม่ต้องพักผ่อนบ้างอย่าต้องทำงานหนักพ่อพ่อว่าต้องเฮ็ดเด้อผ่าพ่อหนูซักแล้วผมซักแล้วเด้อพ่อพ่อสิกินหยังโยมอยากกินหาให้อยากใช้หาส่งถึงจะเป็นบุญของเรานี่ข้อที่สาม เอาโทษข้อที่สองช่วยเป็นเบาภาระข้อที่สามตั้งตนเป็นคนดี สมบูรณ์ทรัพย์มรดกแล้วก็รักษาทรัพย์มรดกที่ท่านมอบให้อย่าซื้อจ่ายขายกินพ่อแม่มอบมาแล้วจะซื้อจ่ายขายกินแม่เป็นดินเป็นดอนรักษาให้มันได้แม่นหามาบ่ได้อย่าทำไรของเพิ่นไผเฮ็ดได้จังสี่สิมีคุณเจริญนี่ข้อที่สามข้อที่สี่ดำรงอุตกูล คือตระกูลจังเอ็นนี่ตระกูลใหญ่ได้จังเอ็นแถวบ้านเมืองหลวงเมืองนอกมีแต่จังเอ็นหลายๆ อืม โยม ดำรงตระกูลเขาหมายถึงอะไรดำรงตระกูลคืออย่าทำให้ตระกูลเราเสียคือรักกันระหว่างพี่ระหว่างน้องอย่าฟ้องมนุษยญาติ เอื่อยบ่มีน้องก็เพิ่มน้องก็เกินอายก็เติมรักกันสามัคคีกันอย่าทะเลาะเบาะแว้งเขาเรียกว่าดำรงตระกูล คือมานี่ งานมันยังหอมเนี่ยแต่มือมันยังหอมตายนี่ บ้านนั้นก็มาบ้านนี้ก็มาซอยการซอยงานแม่นบ่ยาย มาหอดบ้านเจ้าภาพปึ๊บ โยมพอทวินก็เว่าม่วนที่นครก็เว่าดีสอนราก็เว่าดีสาครก็เว่าดีลูกสาวก็หูคว่ำ สวัสดีค่ะนั่งกันป้านั่งกันลุงป้าที่เขาละบอสวัสดีครับ ย่ามมาตอนรับย่ามกลับไปส่ง ป้าที่เขาอิ่มบอ นี่ เขาก็เว่าเพื่อนได้โอ้ลูกสาวเพื่อนยังบอกมวนไว้ลูกสาวลูกชายไม่อยู่หอมบอกมวนไว้หลานก็บอกมวนไว้เขาก็ว่าไม่ใช่เนาะ นี่ตระกูลเราก็ไม่เสียจางเอ็นก็ไม่เสีย แต่ถ้าว่าแขกไปไทยมาพี่น้องมาปุ๊บลูกชายก็บ่หูเรื่องลูกสาวก็บ่หูที่ ก่อนประเบิงป่าประเบิงโล่งเว้ากันกับบ่มวนเขาก็เว้าเพื่อนคือกัน บ้านจะเอื้อนถึงเว้าเพื่อนเป็น บ่คือบ่คือเดี๋ยวกูสั่งบ่คือบ่คือเดี๋ยวบ่คือดอก กูสั่งอีอัมไพดอกว่า กันน่าดีบอกโอ้ลูกสาวลูกชายหักกันแข่งกันคนก็ย่องเทพก็ย่องพี่ก็เยินย่อมือ พี่น้องเรารักกันสามัคคีกันโยมเป็นสิ่งที่คนก็ยินดีผีก็ชื่นชมอย่างชาวบ้านจังเอิญเราเห็นพี่น้องลูกหลานรักกันโอ้ลูกเพื่อนหักกันแพ่งกันนอคนก็ยินดีผีแม่หอมก็อนุโมทนา แต่ถ้ารักไม่รักกันทะเลาะกันคนไม่ยินดีผีไม่โทนาไม่อนุโมทนาบ่เสือล่อมังโหลดพี่น้องเจ็ดคนบ่ถือกันผีกันเว้ย เนี่ยขวดเนี่ยบอกเพื่อนสุดทาง พ่อข้าวอย่างนางบอกกัน พ่อแม่ก็ใต้มึงมันยังมาขาดทั้งที่ใต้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 เขาก็ว่า น้อยใหญ่เนาะนี่คือดำรงตระกูลข้อสุดท้ายสำคัญเมื่อท่านจากโลกนี้ไปแล้วก็ทำบุญให้กับท่านถามว่าทำไมต้องทำบุญโยมโยมแม่หอมตายจากไปทำไมต้องทำบุญ ที่เราทำบุญก็เพราะว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าปุญญานิระโลกัสสมิงปัจจุทาโหติปานินังบุญกุศลเป็นที่พึ่งพำนักของสัตว์ในโลกภายภาคหน้าก็หมายความว่าโยมแม่หอมตอนที่คุณแม่ยังไม่ตายคุณยายยังไม่ไปคุณย่ายังไม่จากท่านกินข้าวได้ท่านใช้เงินเป็นและเป็นสัตว์โลกแต่มาบัดนี้ท่านจากพวกเราไปท่านเป็นสัตว์ในโลกภายภาคหน้าเมื่อท่านเป็นสัตว์ในโลกภายภาคหน้าแล้วท่านจะพึ่งพาสิ่งที่เป็นวัตถุไม่ได้นอกจากบุญหรือว่าความดีด้วยเหตุนี้เราจะมาทำบุญเพราะบุญนั้นเป็นสิ่งที่คนอยากมีบุญนั้นเป็นสิ่งที่ผีอยากได้ เราเป็นคนเราอยากมีรถมีเรือผีไม่อยากขับไม่อยากขี่ เราเป็นคนอยากมีสร้อยมีแหวนผีไม่อยากสวมไม่อยากใส่แต่บุญนั้นคนอยากมีผีอยากได้ โยมสิ่งที่เรามีทุกวันนี้โยมมีอะไรโยมมีรถโยมมีบ้านโยมมีเสื้อผ้าอาภรณ์สร้อยแหวนเงินทองสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ติดตัวแต่ไม่ใช่สิ่งที่ติดตาม แม่โยหอมลูกแล้วก็มีเจ็ดคนหลานแล้วก็มีน้องชายแล้วก็มี หลานแล้วก็มีแต่เมื่อตายไปเนี่ยเราไปกับแม่บ้างไม่มี แม่โยหอมแล้วเขี่ยวหมากบ่ เออเขี่ยวแล้วไม่มีสนากบ่ เออเห็นบ่เราเอาไปนั่มบ่บอกเอาไปนั่มเนาะเออแต่บางเรื่องมันจะสิว่าเพื่อนเล่ามีสนากไผเลยเว้ยมีสนากไม่ยหอมก็มีสนากแล้วเขาดีเนาะ ไม่เอาไปด้วยโยมมันไม่ติดมันติดตัวแต่ไม่ติดตามเห็นหลวงพ่อพระโคบนสวดอาจารย์มันสวดกุศลธรรมาอกุศลธรรมาที่เราได้ฟังอ่ะ แต่ท่านไม่แปลให้เราฟังกุศลธรรมาธรรมเหล่าใดที่เป็นกุศล อกุศลธรรมาธรรมเหล่าใดที่เป็นอกุศลกุศลคือสิ่งที่ดีอะคือไม่คือสิ่งที่ไม่ดีโยมแม่หอมได้บุญกับบาปหาบซ่ากันไปทุกอย่างจบหมด ลืมอะไรลืมได้แต่อย่าลืมบุญถ้าเราลืมบุญมันจะวุ่นวายงัวควายบ่พ่อใจหยาไปหากินน้ำมันเครื่องเขาไปเกิดอยู่กลางเมืองมีแต่เม็ดโจโจโกกกนั่นก็บ่มีสู้เมื่อนี่น้องพี่พิษใจกันวันเดือนปีก้าวไก่เปรปิ่น หินที่ลอยเหนือน้ำคนเลี้ยวซ้ำที่ได้เป็นไงไฟเสียใหม่หอนน้ำอยู่ในห้วยหอมน้องยายเอ๋ยต่อไปเขียดจะหน้าเสียห้องหาโคอยู่ปลายแซง ปากขะแยงเสียหั่งเส้นแตนอยู่ถึงปลายคอก้นสอพ่อสิได้เป็นหัวหน้าเสนาอำมาตย์พวกนักปราชญ์ชาติพวกหูสิตกต่อยตำเย็นคนมีศีลมีธรรมสิพากันเข้าป่าคนสัวซาสิได้ขึ้นนั่งเมืองผู้หญิงสักลายผู้ชายเจาะหูดูกันต่อไป แม่นว่าย่าย สมัยได้หน่อยเมาเหล่าคนเฒ่าท่านสมัยขี่รถไฟฟ้าไปวัดว่าไปวิ่งเมื่อย เด็กเมาเหล้าคนเฒ่าทันสมัยขี่รถไฟผ่า ไฟผ่าเขาเร็วต่ำแม่นบ่ แต่ก่อนไปวัดก็เจ็บขากูไม่ขาสมมติขี่ไฟผ่าไปเลยบัด แล้วเลยเมาเหล้า รัฐบาลบริหารประเทศ กัญชาเสรีใบกระท่อมไม่มีเขตจำกัดหิวนี่แหละต้มกินน้ำนั่น มันก็ต้มกินแล้วขี่มาใส่ออกบ้านเมื่อขึ้นมานอนมาผ่านมันก็ได้ อยู่บ้านอาตมาโอ้ปกติไม่ไปแต่หัวแต่หัว ที่สี่โยม หลวงพ่อพระโค หลวงพ่อพระโคไอ้หยังหรอ มาเอาบาตรเนี่ยเอาบาตรไปให้หยังไปตาบาตรตาบาตรแมงบ่ที่สี่ตัว มันเมาใบกระท่อมนะอาจารย์มันเมาใบกระท่อมมันมานอนบัด เอาเมาที่มันกินมันก็เมาไอ้มันเที่ยวร้านมันก็เมา มันกินใบกระท่อมแล้วเมามันต้มกินน้ำมันแล้วก็เมาสูบเสพกัญชาแล้วก็ทำให้สังคมมันก็เลยวุ่นวายแต่ถ้าเราลืมอะไรแล้วแต่ลืมบุญถ้าลืมบุญมันจะวุ่นวายอย่างนั้นมาวันนี้เราทำบุญให้แก่คุณแม่หอมถามว่าคนแม่หอมจะได้บุญไหมในเรื่องนี้ท่าน ปรารภในเรื่องของ ชานุโสนีสูตร มีพราหมณ์หนึ่งชื่อว่าชานุโสนี ได้สร้างโสนีสูตรเพื่อปรารภ เรื่องหนึ่งว่าพราหมณ์ชานุโสนีถามพระเจ้าว่าการที่เราทำบุญหาญาติผู้ตายผู้ตายจะได้ไหม พระองค์ก็ตรัสตอบว่าพราหมณ์ผู้เจริญการทำบุญหาญาติผู้ตายนั้น ผู้ตายได้รับบุญที่มีเหตุว่าผู้ตายมารับอนุโมทนาก็ได้ถ้าผู้ตายไม่มารับอนุโมทนาเท่านี้ไปเกิดก็ไม่ได้ยกตัวอย่าง เพราะว่าได้ก็มีบ่ได้ก็มีกันแม่หอมเป็นเทวดาแต่สิยกตัวอย่างโยมแม่หอมตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาถ้าเราทำบุญให้เอาเสื้อผ้าอาภรณ์มาให้เขาก็ไม่ได้เพราะเขาเป็นเทวดาก็มีอาหารรองรับอยู่แล้วก็ไม่ได้ ทีนี้พราหมณ์ชานุโสนีก็ทูลถามต่อว่าถ้าบุญที่เราทำกรรมที่เราก่อผู้ตายไม่ได้มันจะไปไหนพระองค์ก็ตรัสตอบว่ามันจะสำเร็จแก่ญาติที่ผ่านผ่านมา โยมรู้จักคำว่าญาติที่ผ่านผ่านมาไหมชาติที่ผ่านมาเราก็มีญาติแต่เราจำไม่ได้ อย่างนี้โยมมีญาติเรามองซ้ายมองขวาว่าคนซ้ายมือเป็นใครขวามือเป็นใครข้างหน้าเป็นใครนี่คือญาติเราแต่ถ้าเราตายหมด ตายเหมือนบ้านจังเอิญแล้วไปเกิดชาติต่อไปเราจะจำได้ไหมว่าเราเกิดอยู่ที่บ้านจังเอิญนี่มีพี่ไม่น้องเราจำไม่ได้เหมือนกันกับชาติที่ผ่านมาเราก็มีญาติแต่เราจำไม่ได้มันจะสำเร็จแก่ญาติที่ผ่านผ่านมา แต่ญาติผ่านมาไม่ได้มันจะไปไหนมันก็จะกลับมาหาลูกหลานผู้ที่อยู่เมืองมนุษย์นั่นเอง แต่ว่าเฮ็ดแล้วได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์บัดโยมได้ฟังพาพระไหนพรน้ำเศร้าบ่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิโตทินังเปตานังอุปกปติผลทานที่ทำแล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ญาติผู้จากไปนี่ เมนูหอมแล้วบุญร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ช้าเร็วตอบไม่ได้เพราะคนเราความชั่วก็มีความดีก็ทำแม่นว่ายายแต่สันคนเฮามันจะมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ย่ำเศร้าโยมเสบาทย่ำเพี้ยนโยมไม่เพี้ยนแม่นบ่ออกจากเพี้ยนลงทงลงทาที่หัวป้าหาขากบ ย่ามเห็นบุญใส่บาตรมีความสุขไปเพศมีความสุขจากหันปวดหัวเจ็บขานั่นกำที่ที่หัวป้าพักว่ามันไหนพวกไม่ให้ เออแมนคือเจ้าวานี่คือถามแล้วคันว่าขาจะได้เก้นบ้า แมนก็หนึ่งกับแมนโยมก็ใช่โยมแม่ก็พูดถูก วิถีชีวิตของคนเราเนี่ยโยมพระพุทธเจ้าตรัสว่าปานาในศีลเนี่ยปานาติปาตาวิรเนี่ยไม่ให้ฆ่าสัตว์ท่านก็เอาไว้แล้วแต่ว่าเราก็ทำไม่ได้เพราะจะยังมีกรรมอยู่บางคนก็ว่าบางคนเป็นซ้ำนั่นเด้แถวบ้านอาตมายังย้ายว่าอยู่นี่แต่ละสิได้กินแมนอยู่พุทธย้ายว่าแต่ว่าอาตมานี่คันบ่ขาสิได้สแตกบ่ คันเราจะพระ ก็ใช่โยมแต่ว่าท่านก็บอกแล้วหลักก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใดก็ไม่ได้ว่าดังนั้นพอเราเกิดมาจึงอาศัยบุญอย่างวันนี้โยมจะมาทำบุญให้แก่ญาติผู้จากไปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามอาตมาภาพอนุโมทนาเราจะเนาะแต่งพระเวรมาเด้อโยมแต่งพระเวรมาเดี๋ยวพระท่านก็จะมาตักบาตรอีกแต่งพระขอมาเด้อจะสั่นนี่มานี่อนุโมทนากับหลวงพ่อพระครูสวรรค์ชัยกิจพระณรงค์ศักดิ์และก็ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้มาสร้างคุณงามความดีบุญก็จะมาบุญก็จะมาวาสนาก็จะมีบารมีก็จะเกิดตั้งจิตให้มันได้ตั้งใจให้มันดีบุญก็จะมา วาสนาก็จะมีบารมีก็จะเกิดแต่แสนในมณีโยมตั้งจิตตั้งใจโดยการนำของหลวงพ่อพระครูสุวรรณชัยกิจจะพาลูกเฮ็ดพาล้านถ้ำพาไปนองสร้างก็ขออนุโมทนาในส่วนที่เราทำกรรมที่เราก่อให้ผลบุญที่เราทำในส่วนนี้จงสำเร็จแก่วิญญาณแม่หอมจังอินผู้จากไปแม้ในขณะนี้วิญญาณของคุณแม่ตกทุกข์ลำบากยากแค่ประการใดขอบุญส่วนนี้ที่หลวงพ่อพระครูสวรรค์ชัยเกตและญาติโยมทั้งหลายได้ประกอบขึ้นแล้วได้ทำแล้วจงสำเร็จถ้าหากว่าวิญญาณของคุณแม่หอมจังอินตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์มีความสุขดีอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสมดังเจตนาใหม่ของลูกของหลานของญาติพี่น้องทุกประการอีกในหนึ่งญาติโยมทั้งหลายแขกที่มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกันงานวันนี้ขอความดีที่เราทำขอกรรมดีที่เราก่อขอกุศลที่เราสร้างทั้งหมดทั้งมวลนั้นจงปฏิบัติย้อนลอยจะรังปกปักรักษาให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีสุขให้ร่ำรวยตลอดปีให้โชคดีตลอดไปจะได้ด้วยอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกรูปทุกนามเดินเอามาทุกคนเลยโยมเอาเอาเก้าอี้มาก็ได้เอาเก้าอี้มานั่งก็ได้